พี่เน้นที่สุดเลยนะคือแบบไม่ต้องจริงจังกับการเรียนอย่างเดียวอะเรียนไปด้วยหาความสุขใส่ตัวเองไปด้วยเพราะว่าถ้าเครียดเกินไปอะกดดันตัวเองเกินไปอะมันจะเป็นผลเสียกับตัวเองเรียนไปด้วยแล้วก็ผ่อนคลายไปด้วยนั่นแหละดีที่สุดแต่ว่าที่สำคัญคือแบบ ต้องเดินตรงกลางอะอย่าเล่นเยอะไปอย่าเรียนเยอะไปคือต้องทำอย่างสม่ำเสมอแล้วก็มีความขยัน
เอาที่เรียนมาทั้งหมดเอามาอ่านสรุปประมาณ 2-3 สัปดาห์ก่อนสอบให้ได้ครับแล้วก็ทำโจทย์ที่เหลืออยู่ทั้งหมดให้หมดเลยแล้วก็ทำสรุปของโจทย์ออกมาด้วย
ให้อ่านตั้งแต่ช่วงเปิดเทอม1ใหม่ๆครับ
เราต้องรู้ก่อนว่าข้อสอบนั้นจะออกอะไรบ้างแล้วเราก็ต้องอ่านหนังสือจับเวลาทำข้อสอบอะครับการสอบ mock exam ครับก็มีประโยชน์กับผมมากทำให้ผมได้เตรียมตัวก่อนได้รู้เรื่องหน้าก่อนว่ายังไม่ได้ตรงไหนมีอะไรยังต้องปรับปรุงบ้างช่วยให้ผมไปเตรียมตัวได้ดียิ่งขึ้นครับ
กลับมาจากเที่ยวครับแล้วก็อยู่บนรถเช็คเมลตลอด <laughs> แล้วมันก็เด้งเข้ามาว่าคุณสอบติดแล้วนะอะไรแบบมีสิทธิ์สอบก็ดีใจมากครับ
ตอนนั้นกินบุฟเฟ่อยู่ก็โวยวายขึ้นมากลางร้านว่าแบบว่าติดแล้วอะไรอย่างงี้
ตกใจค่ะช็อกมากไม่คิดว่าตัวเองจะความสามารถถึงขนาดนั้นก็ดีใจค่ะทำให้ความฝันของตัวเองแล้วก็ความฝันของคุณพ่อคุณแม่เป็นจริงค่ะการเตรียมตัวนะคะช่วงหลังๆที่ใกล้ๆสอบเตรียมก็จะเน้นการทำโจทย์มากๆแต่เจอโจทย์ให้หลากหลายค่ะ
หนูจะมาฟิตตอนปิดเทอมหลังช่วงเดือนก่อนเมษาเนี่ยหนูก็จะเริ่มทบทวนเรียนให้จบก่อนหน้านั้นค่ะแล้วก็ช่วงเดือนเมษาเนี่ยก็จะทบทวนหมดเลยอ่านหมดเลยพยายามหาเรื่องที่ไม่เข้าใจไปถามพวกพี่ๆที่สอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะฝึกโจทย์เลขให้ได้เยอะๆ
พี่ก็ดูก่อนค่ะว่าวิชาไหนที่อ่อนมากๆแล้วก็จะสามารถเก็บคะแนนได้เยอะที่สุดค่ะก็ฟิตให้มากๆก่อนสอบนะคะสู้ๆค่ะ
พี่ก็ขอฝากด้วยนะครับถึงน้องๆว่าที่ TU81 นะครับว่าน้องอยากติดน้องก็ต้องลงแรงให้คุ้มค่าครับและผลที่น้องจะได้กลับมามันคุ้มค่าสำหรับแรงที่น้องเหนื่อยที่น้องเสียเหงื่อที่น้องอ่านหนังสือมันคุ้มค่าจริงครับ
สำหรับน้องๆที่อยากติดเตรียมนะคะก็เอาชนะความขี้เกียจของตัวเองให้ได้เวลาเรียนก็ตั้งใจสู้ๆฝันมันไม่ได้อยู่ไกลขนาดนั้นถ้าน้องพยายามค่ะ